สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายอแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับนี่สีชมพูขาวแบบนี้มีรูปผู้หญิงสวยๆแบบนี้นะครับโทนหวานแหววชมพูสวยๆอย่างนี้นะครับเห็นแล้วก็ นึกถึงน้องอดีต member ของ 48 Group Thailand คนหนึ่งนะครับที่มาพร้อมกับสีชมพูแล้วมาพร้อมกับความสวยตลอดเวลานะครับก็ จะให้ดูชื่อข้างหลังหน่อยละกันนะครับเห็นไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่แต่ว่า ก็ ดูหน้าปกก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับก็คือแคปออมปุญญวีจึงเจริญอดีต สมาชิกรุ่นที่2ของวง BNK48 แล้วก็อดีตกัปตันวง CGM48 คนแรกด้วยนะครับซึ่ง ตอนนี้น้องก็เฉิดฉายใน วงการในงานต่างๆด้านบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าถามว่าคิดถึงน้องไหมก็ คิดถึงมากๆอยากเจออยากพูดคุยกันอีกนะครับทุกครั้งที่ได้เจอออมเนี่ยผมรู้สึกมีความสุขมากๆนะครับออม friendly กับแฟนคลับทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ ไม่ใช่แค่กับแฟนคลับเท่านั้นนะครับกับ member ด้วยกันเองเนี่ยตัวของน้องก็ เข้ากับ member ได้ทุกคนจริงๆนะไม่ว่า วงไหนไม่ว่า BNK หรือ CGM ก็ตามนะครับและตัวของน้องเองเนี่ยก็ ด้วยความที่ น้องมีเขาเรียกว่ามีความอาวุโสมีประสบการณ์พอสมควรเนี่ยช่วงที่น้องอยู่ในวงเนี่ยน้องก็จะ สอน คำสอนดีๆให้แก่รุ่นน้องเด็กที่อายุน้อยกว่าน้องเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วก็ทำให้ น้องๆเขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ อย่างสมบูรณ์แบบ มาทุกวันนี้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าแคปออมเนี่ยคือฟันเฟืองสำคัญของ น้องๆหลายๆคนในวงจริงๆนะครับเริ่มเลยกับคำสอนแรกนะครับที่ ผมว่า มันเป็นคำสอนที่ดีมากๆนะครับก็คือเรื่องของ ความมีระเบียบวินัยนะครับคือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสมัยที่แคปออมเข้าวงใหม่ๆนะครับหมายถึงวง BNK48 ในฐานะ สมาชิกรุ่นที่2ของวงนะครับซึ่งทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าตอนรุ่น2เข้ามาเนี่ย เข้ามาในช่วงที่รุ่น1เนี่ยกำลังโด่งดังมากๆแล้วก็มาตรฐานสูงมากๆนะครับช่องว่างของคำว่ามาตรฐานเนี่ย1อยู่นี่2อยู่นี่มันห่างกันมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่รุ่น2จะทำได้คือก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเข้ากับรุ่น1ให้ได้ไม่ใช่ให้รุ่น1เขาลดลงมานะครับ และไอ้พื้นฐานกว่าที่จะพัฒนาของตัวเองขึ้นไปเข้ากับรุ่น1ได้เนี่ยพื้นฐานหลักๆสำคัญเลยก็คือเรื่องของ ความมีระเบียบวินัยนั่นแหละนะครับซึ่ง ถ้าไม่มีระเบียบวินัยมันก็ทำอย่างอื่นไม่ได้นะครับไม่มีระเบียบวินัยจะขยันซ้อมได้อย่างไรไม่มีระเบียบวินัยจะ มีความตั้งใจได้อย่างไร แคปออมก็ช่วยสอนสิ่งเหล่านี้ให้แก่เด็กๆรุ่นที่2นะครับอาจจะมีเรื่องกฎระเบียบอะไรมาเข้ามาในฐานะของพี่โตของรุ่น แต่สุดท้ายไอ้คำว่าระเบียบวินัยนี่แหละครับมันก็ส่งให้ น้องๆรุ่นที่2ทุกคนมีศักยภาพของ พัฒนาศักยภาพของตัวเองขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวขยันซ้อมตัวเองก็ร้องเต้นเก่งดีขึ้นและสุดท้ายก็คือ รุ่นที่2ก็ มีศักยภาพ ที่ร้องเต้น MC พูดคุยกับรุ่น1ได้เท่าเทียมกันในที่สุดนะครับก็มาจาก การที่แคปออมวางรากฐานไว้ตรงนี้นี่แหละก่อนที่ตัวเองจะย้ายไปอยู่ CGM48 ในฐานะกัปตันวง นะครับ แล้วก็พอไปอยู่ ฝั่ง CGM48 ในฐานะกัปตันวงเนี่ย น้องก็ ช่วยอบรมสั่งสอนเด็กๆรุ่นใหม่ ที่เข้ามาเป็นไอดอลอีกนะครับผมจำวันที่น้องพูดในตอนงานเปิดตัวกับตันว่า กับตันกับชิฮินินตอนนั้นนะ น้องบอกว่าถ้าทุกคนเห็นหนูว่าน่ารักแล้วหนูจะทำให้น้องๆ ของหนูน่ารัก เหมือนกับหนู ซึ่ง มันไม่ใช่เรื่องของแค่ความสวยความน่ารัก อันนั้นมันเปลือกนอกมากๆแต่น้อง สอน เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวอะไรต่างๆอะระเบียบวินัย ที่สอนรุ่น2มารุ่น2 BNK48 หรือว่า เรื่องของศักยภาพด้านการพูดการวางตัวอะไรก็แล้วแต่ แคปออมสอนหมดนะครับแล้วก็ แต่มันมีหนึ่งคำสอนสำคัญที่ผมรู้สึกว่า แคปออมสอนได้ดีมากๆแล้วแคปออมเขาไม่เลือกที่จะอยู่นิ่งอ่ะเขาสอนทันทีเลยเขาไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ผ่านไปนานๆนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนที่ ในงานที่มีประกาศว่าน้องคนไหนติดเซมสึในซิงเกิลแรกบ้าง ซึ่งแน่นอนมันมีคนที่สมหวังกับคนที่ผิดหวัง แน่นอนคนที่ผิดหวังก็จะดีใจ แคปออมก็ร่วมแสดงความยินดี แต่สำหรับคนที่ผิดหวัง แคปออมก็ไม่ปล่อยให้เขานั่งนิ่งๆเครียดๆกันนะครับแคปออมก็เคยผ่านตรงนี้มาแล้วนะครับตอนน้องอยู่ในวง BNK48 น้องก็ มีโอกาสได้ติดเซมสึแค่ครั้งเดียวตอนเข้ามาซึ่ง ตอนนั้นก็เป็น 16+5 ใช่ไหมครับตอนคิมิวะเมโลดี้ครั้งนั้นครั้งเดียวหลังจากนั้นน้องก็ไม่ได้ถูกรับเลือกให้ติดอะไรอีกเลย น้องก็บอกกับเด็กๆเหล่านี้ที่ไม่ติดเซมในครั้งแรกเนี่ยเลยว่าในซิงเกิลแรกเนี่ยแหละว่า พี่ก็เคยผ่านตรงนั้นมาแต่เราก็ต้อง ต้องขยันต้องซ้อมมุ่งมั่นต่อไปเพื่อที่ว่า เมื่อโอกาส เข้ามาเมื่อไหร่เราจะได้พร้อมรับ โอกาสตรงนั้นทำหน้าที่ได้เต็มที่ที่สุดซึ่ง เราก็จะเห็นกันว่าหลังจาก ที่เด็กๆได้รับคำสอนจากตรงนั้นเนี่ย เด็กๆ CGM เหมือนเข้าใจเลยว่าโลกชีวิตของการเป็นไอดอลเป็นยังไงแล้วก็ ขยันมุ่งมั่นฝึกซ้อมกันเต็มที่แค่ไหนโดยที่แบบ ไม่ค่อยมีการออกมาบ่นว่าทำไมฉันไม่ได้รับโอกาสอย่างนั้นอย่างนี้ทุกคน รัก ผสมผสานกลมเกลียวก็มาจาก แล้วก็พัฒนาศักยภาพตัวเองได้เต็มที่มากๆก็มาจากการคำพูดของแคปออมในวันนั้นนี่แหละที่เหมือนปลุกใจเด็กๆให้ลุกขึ้นสู้ขึ้นกันอีกครั้ง นะครับ อ่ะสองเรื่องผ่านไป เนาะคือแบบฟังก็ว้าวแล้วผมพูดเองผมก็รู้สึกว้าวในระบบความคิดความอ่าน คำสั่งสอนของแคปออมมากๆนะครับแต่ว่า ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่ามันเป็นคำสอนที่ดีมากๆของแคปออมเลยนะครับก็คือ เมื่อไม่นานนี้ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีว่ามันมีรายการหนึ่งที่ จัดขึ้นมาแล้วก็ให้แคปออมเป็นพิธีกรเพื่อสัมภาษณ์ เด็ก น้องๆวง CGM48 ในซิงเกิลใหม่นะครับ แล้วก็ ในวันนั้นเนี่ยมีเด็กหน้าใหม่ 2 คนที่ในงาน Request Hour เขาประกาศเกิดแล้วว่า ได้ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งสำคัญในวงมารับช่วงเดินต่อตำแหน่งสำคัญในวงอย่างน้องลูกเกดที่ ได้รับคัดเลือกให้เป็นกัปตันวงแล้วก็น้องจริงๆได้รับคัดเลือกให้เป็นกัปตันทีม C ใน theater ซึ่งแน่นอนว่าแคปออมไม่ใช่แน่นอนว่าลูกเกดกับจริงๆเนี่ยต้องกดดัน มากๆแน่ๆนะครับเพราะว่าโอ้โหเอากัปตันวงเนี้ยแคปออมก็สร้างมาตรฐานไว้สูง สูงลิ่วมากๆจริงๆนะครับแทบจะแบบครบถ้วนสมบูรณ์แบบไม่มีข้อตกบกพร่องอะไรเลย หรือกัปตันทีม C เอง ซึ่งเป็นช่วงตั้งไข่น้องฟอร์จูนก็ทำหน้าที่ ได้ดีมากๆดูแลทุกคนได้ดีแล้วก็ สามารถร้องเต้นตามให้ทุกคนดูได้อย่างดีเยี่ยม แน่นอนครับ ทั้งลูกเกดทั้งจริงๆกดดันสูงมากๆแน่ๆจะไปทำเทียบเท่ากับ2คนนี้ได้อย่างไรในเมื่อน้องก็หน้าใหม่มากๆอยู่ในวงแค่2ปี แต่แคปออมก็พูดในรายการทันทีเลยว่า อย่าเอาพวกพี่เป็นตัวเปรียบเทียบ ขอให้หนูเป็นตำแหน่งกัปตันทั้งสองตำแหน่งหน้าที่เนี้ยด้วยความเป็นตัวตนของหนูจริงๆหาตัวเองให้เจอแล้ว ทุกอย่างมันก็จะ ดีขึ้นมาเองเพราะตัวแคปออมเองตอนเข้ามาเป็นกัปตันวงใหม่ๆก็ พยายามหาตัวเองให้เจอเหมือนกันว่า ตรงไหนเหมาะสมที่สุดตรงไหนจะเป็นกัปตันที่พอ เป็นผู้นำคนที่เหมาะพอดีที่สุดก็ใช้เวลาหาอยู่นานเหมือนกันและสุดท้ายพอหาเจอมันก็ไปได้เรื่อยๆนะครับแคปออมก็พูดให้กำลังใจสองคนนี้อย่างเต็มที่เลยก็ทำให้แบบ สองคนนี้ไม่กดดันนะครับก็ถือว่าเป็นแบบ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะผมชื่นชมแคปออมมากๆเลยที่แบบเขา ถึงเขาจะออกจากวงไปแล้วอ่ะ ไม่ได้มีพันธะอะไรต่อกันแล้วแต่แบบเขาก็ยังผูกพันกับน้องๆอยู่ เหมือนเดิมนะครับน่าชื่นชมมากๆนี่คือกัปตันที่แบบ ผมชื่นชมตลอดมาผมรักแล้วก็เอ็นดูน้องตลอดมาแล้วก็ผมชื่นชมใน คำสอนของน้องที่ น้องสอนเด็กๆมากๆแล้วก็ไอ้คำสอนเนี่ย ผู้ใหญ่อย่างเราก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน กับตัวเองได้เช่นกันนะครับชื่นชมแคปออมมากๆเป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอมีโอกาสเจอกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ